โลกหายนะฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม King วัน ไนน์ กันในเกม One Punch Man The Strongest กันในเซิร์ฟเวอร์ เจ็ดศูนย์เก้า กันในวันที่ สิบหก แล้วนะครับผมเออก็วันนี้ผมก็เป็นวันที่โลกหายนะบุกเข้ามานะจ๊ะโลกหายนะนะเออติดนะติดหายนะบุกนะครับผมเออก็ เป็นวันที่เออผมเพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับผมเออก็น่าจะเพิ่งมานะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ เจ็ดศูนย์เก้า นะก็มีมีวิธีเล่นยังไงนะผมก็ดูเลยดูผมเลยได้เลยนะครับผมเออ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็มาสแกนเพื่อที่เออเราจะ boost damage นะผมก็ มีอยู่สามรอบฟรีนะครับผมเออก็หวังว่ามันจะได้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันเกือบการันตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมก็ผมเคยสุ่มไม่ได้อยู่นะ นี่ได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอแล้วครับผมเออเพราะมันไม่น่าได้แล้วสำหรับรอบหน้านะ ก็สำหรับท้าสู้นะครับผม เป้าหมายท้าสู้นะถ้าเป็นของรายสัปดาห์เนี่ยมันจะมาอยู่สามครั้งนะครับผมมันรีรีมันน่าจะรีทุกๆวันจันทร์เหมือนกันหมดนะครับผมเออ ก็ มันจะมาเอ่ออุ้ยนี่อันนี้สแกนสามครั้งได้ของรางวัลนะครับเออก็สแกนให้มันครบสามครั้งนะให้มันได้ของขวัญรางวัลเป็นของอุ้ยผมได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ฟุกจัดนะครับผมเออก็วิธีเล่นนะผมก่อนอื่นเลยนะคือเราต้องสแกนข้างบนก่อนนะผมสามครั้งนะครับผมเพื่อที่เราจะได้มีโอกาสตีตะขาบได้แรงขึ้นนะ แล้วต่อมานะผมคือเราต้องตีตะขาบเนี่ยทุกๆวัน จันทร์พุธศุกร์นะผมซึ่งแต่ละรอบที่มันมาเนี่ยมันจะมาไม่เหมือนกันนะผมรอบวันจันทร์เนี่ยจะเป็นศิษย์ศิษย์รุ่นน้องนะผมศิษย์ตะขาบรุ่นน้อง ตะขาบศิษย์น้องเออเป็นเป็นตะขาบศิษย์น้องสำหรับของวันจันทร์ส่วนวันอังคารส่วนวันอังคารเนี่ยไม่มีนะครับผมแล้วก็วันพุธนะ วันพุธเนี่ยเป็นตามนี้เลยผมเป็นตะขาบศิษย์พี่นะครับผมที่เราเจอกันอยู่นั่นเองนะ ก็ ตะขาบศิษย์พี่นะผมก็จะเหมือนจะ drop เป็นของเงินนะสำหรับอันหลักนะผมอุ๊ย drop เป็นทองนะผมเออก็เป็นของที่ดีมากนะผมมุกทองนะเพราะมันเนี่ยสามารถแลกของรางวัลได้ดีมากนะครับผมแล้วก็ แล้วก็เออแล้วก็ของวันศุกร์นะครับผมเออวันพฤหัสนี่ไม่มีตะขาบมานะส่วนวันศุกร์เนี่ยจะเป็นตะขาบอาวุโสมาบุกนะครับผมเออก็เราเนี่ยจะตีได้ตัวละสามรอบนะครับผมก็ซึ่งเป็นเก้ารอบก็จะครบ quest รายสัปดาห์พอดีนะแต่ผมเนี่ยเพิ่งมาเจอมันนะวันพุธนะเพราะว่ามันได้เพิ่งเปิดพอดีนะครับผมสำหรับ ตะขาบนะครับผมเออก็ อาทิตย์นี้ก็น่าจะได้แค่อันนี้นะผมหกครั้งนะเพราะว่าเราจะตีได้แค่ของศิษย์พี่แล้วก็ตะขาบอาวุโสนะครับผม ซึ่งเป้าหมายเนี่ยก็คือเราก็แค่ทำ damage ให้ได้มากที่สุดนะครับผมเออก็ มากที่สุดก็คือสิบเจ็ดเหรอครับเนี่ย โอ้สิบเก้าล้านเหรอโอ้เยอะกว่านี้นะผมกี่ล้านครับเนี่ย ห้าสิบห้าล้านไม่หมดยังไม่หมด เราต้องทำ damage ไปให้ถึง สองร้อยยี่สิบแปด สองร้อยเก้าสิบแปดล้านนะผมเพื่อที่จะทำ quest ทั้งหมดนะพอเราตีถึงแล้วเนี่ยก็เราก็ไม่ต้องมานั่งกดสแกนศัตรูแล้วนะครับผมอุ้ยแต่มากดด้วยก็ดีนะผมเพราะว่ามันได้ของรางวัลนั่นเองนะสแกนครบสามครั้งของรายสัปดาห์นะครับผมเออ แล้วก็แลกนะครับผมเออก็วิธีที่ได้เหรียญอันนี้นะผมก็แค่ไปตีตะขาบเฉยๆนะครับเออก็แค่ตีตะขาบเฉยๆก็ได้ของแล้วนะ ก็ซึ่งของที่ผมแนะนำให้แลกเลยนะผมสำหรับเอ่อไข่มุกสีเอ่อสีเขาเรียกอะไรนะทองแดงนะครับผมเออ ก็ที่ผมให้แนะนำให้แลกนะก็ มันไม่มีอะไรให้แลกนะครับผมเออก็แลกได้ก็น่าจะผมแนะนำให้พวกเป็นข้างหน้าแล้วกันนะครับผมเออเพราะว่า เราไม่เคยมีนะผมแผ่นดินนะช่วงแรกๆก็ขาดแคลนนะครับผมเออ หรือไม่สำหรับใครที่แบบอยากอัพตัวละครนะก็มาแลกอันนี้กันได้นะผมเออเพื่อที่เอาไปเปิดเพื่อแลกเพื่อที่จะอัพตัวละครนะ แล้วก็สำหรับไข่มุกสีเงินนะก็สิ่งที่ผมแนะนำให้แลกเลยนะครับผมเออก็คือ อ๋อเหมือนอ๋อน่าจะเป็นตาต่อสู้นะผมเออผมก็น่าจะแลกเป็นของสายอาวุธนะเพื่อที่จะทำโซนิกห้าดาวให้ทันของกาโร่มานะครับผมเออ สำหรับไข่มุกเอ่อ ไข่มุกอันนี้นะผมเออไข่มุกทองแดงนะผมว่าผมแนะนำเป็นอันนี้อีกอันหนึ่งนะผมก็คือเงินนะผมก็น่าจะเอามาลงกับเงินหมดนะครับผมเออเพราะว่าเงินเนี่ยหายากมากนะสำหรับเกมนี้นะ โอ้แล้วก็สำหรับไข่มุกสีทองนะก็ผมแนะนำเลยนะผมอย่างแรกนะก็คือการรับดาวนะต้องแลกทุกอาทิตย์นะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับผมเอ่อชิ้นส่วนอุปกรณ์กิลนะครับผมเออเป็นของสีทองนะซึ่งจะได้ป่าเถื่อนชุดสูทอัศวินประกายแสงแล้วก็มือปืนนักมายากล สามารถประสานเพื่อได้หนึ่งอันนะผมก็เป็นสุ่มเหมือนกันนะผมก็ผมแนะนำเป็นอันนี้นะผมแค่สองอันนี้นะสำหรับสีทองก็ แล้วก็ของสีเงินนะผมก็ไม่แนะนำอันไหนเท่าไหร่อันไหนเท่าไหร่นะผมก็ผมน่าจะแนะนำแค่อันนี้นะผม ก็ผมจะรีบทำนะครับหรือไม่ก็ใครที่อยากได้ของทองไวๆก็มาเปิดอันนี้กันได้นะครับผมเออ แล้วของสีเงินเนี่ยผมแนะนำแค่นี้นะครับผมเออก็แค่เงินนะครับผมเออของสีไม่ใช่ของสีเงินนะของสีทองแดงนะ มาครับผมเดี๋ยวผมตีตะขาบให้ดูรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมเออมาดูกันว่าเราเนี่ยจะทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับผมเออ <coughs> มากันครับผมตะขาบสิทธิ์พี่มาเปิดไปด้วยโซนิก ulti ปั๊บซูเปอร์อร่อยปาล์มปั่นไปกดข้ามก็ได้ครับผมเออไม่ต้องไปดูนะเสียเวลานะผมหวังว่าทีมเราจะไม่ตายหมดนะครับผมเอออุ๊ยอุ๊ยอย่าอย่าตายนะครับผมเออถ้าตายก็เศร้านะ ไม่มีคอใช้นะครับผมเออมันมีสองสามเฟสนะอุ้ยหูเลือดเต็มมะเลือดไม่กระดิกเลยนะครับผมเออ ไปกันต่อผมตะขาบนะ ตูม ตูมหมุนติ้วติ้ว ช่างมันเถอะครับผมเออกดข้ามไปนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรนะครับผม ไป โหมันยังมีช่วงที่สามอีกนะผมโอ้โหแถวหลังไปหมดเลย อย่างน้อยปู่บอมก็ยังไม่ตายนะผมตัวคอสำคัญของเรานะ โอเค ไปกันต่อครับผม กดข้ามไปนะ น่าจะจบแค่นี้นะผมสำหรับ ตะขาบสิทธิ์พี่นะอุ๊ยตะขาบดิ้นนะ ตะขาบดิ้น โอ้โหทำ damage ได้หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านได้ยี่สิบล้านเองนะครับผมเออ ก็ตีรอบหนึ่งได้ยี่สิบล้านนะครับผมก็น่าจะได้ของรางวัลอยู่นะ ปั๊บโอ้โหได้เต็มเลยนะปั๊บนี่นะผมได้ยี่สิบล้านนะ โอ้โห อันนี้คือต้องต่อสู้ครั้งเดียวให้ถึงสองร้อย เอ็ม นะครับผมเออก็ผมก็น่าจะได้แค่ยี่สิบล้านนะก็เดี๋ยวผมไปแลกของรางวัลให้ดูนะ ก็ อย่างที่ผมบอกไปนะผมว่าสิ่งที่แนะนำที่สุดของสีทองก็คือการ์ดอัพดาวนะเพราะว่ามันมาแค่ครั้งอันละครั้งนะครับผมเออก็แลกไปนะแล้วก็อีกอันหนึงก็เป็นอันนี้นะครับผมเออ สำหรับชิ้นส่วนอุปกรณ์สีส้มนะก็ผมแนะนำให้แลกแค่อันข้างบนนะผมอันทันนี้ไม่ต้องแลกนะ เพราะว่ามันมันดีไม่เท่ากันนะครับผมส่วนของเงินก็ผมไม่แนะนำอะไรเลยนะครับผมแต่ผมก็น่าจะเอามาแลกอันนี้หมดนะแลกไปเลย ปั๊บได้สิบอันนะครับผมเออ แล้วก็อันนี้นะครับผมของสีทองแดงนะผมก็เลือกอันนี้ไปเลยครับเงินนะไปขาดแคลนนะ เออก็ประมาณนี้นะครับผมเออ แล้วก็สำหรับวันนี้นะก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมเออก็ อ่ะเรามาดูกันก่อนนะว่าวันนี้เนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะ ก่อนอื่นเลยนะเรามาดูที่เที่ยวบ่อน้ำพุร้อนก่อนนะผมก็สิ่งที่ต้องทำทุกวันเลยนะผมสำหรับกิจกรรมนี้นะก็คือ เราต้องมาตีศึกบ่อน้ำพุร้อนที่ต้องมาเล่นทุกชั่วโมงนะซึ่งผมขี้เกียจนะครับผมเออก็น่าจะปล่อยไว้อย่างนี้นะก็อยู่แค่ชั้นแรกพอนะก็ไม่น่ามีใครมาตีนะครับผมเออ แล้วก็ศึกขนมปังนะครับผมเออก็ผมกด ทุกวันรอบละสองครั้งนะผมเออเพื่อที่จะเร่งเอาเนี้ยผมคิดว่ามันไม่น่าทันทุกอันนะก็มันมีเวลาแค่สิบวันนะครับผมเออก็คำนวณมาหน่อยนะครับผมก็ผมตีอันยากนะผมกดหมัดเดียวไปได้เลยนะครับผมเออมันได้ของรางวัลเท่ากันนะ แล้วก็ร้านค้าก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานนะผมก็การอัพดาวดีสุดนะครับผมเออกดแลกไป ปั๊บ ก็อย่างอื่นก็ไว้ทีหลังนะผมแลกการอัพดาวให้หมดก่อนนะเพราะว่าเราจะเร่ง speed เพื่อที่เราจะตบทุกคนในเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่มีกระบองเหล็ก ยู อาร์ วี สอง นะครับผมเออ ก็ สำหรับของเงินนะผมแนะนำเป็นคริสตัลมายานะเพราะเราจะไปทำ rune ในวันข้างหน้านะผมเออซึ่งมันต้องมีอันนี้นะผมเออให้ครบนะซึ่งหายากมากนะครับผมเออซึ่งมันไม่หายากมันหานานนะ ก็สำหรับบ่อน้ำพุร้อนก็จะมีแค่นี้ในวันนี้นะครับผมเออส่วนวันนี้นะผมอำนาจนะ อำนาจยานโบลอสก็มาถึงวันที่เจ็ดสิบห้าอุ้ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมเออก็น่าจะทันนะผมอีกสองวันนะก็เมื่อวานผมเปิดไปแล้วนะก็ดีมากนะได้โจมตีด้วยนะอันนี้นะผมเออของปีศาจนะได้โจมตีโกงมากๆนะผมเพราะว่าผมเนี่ยจะไปทำ buff สามแถว speed สามแถวให้กับโซนี่ของเราแล้วเราก็จะกลายเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เจ็ดศูนย์เก้าของราชาสายฟรีอย่างเรานะผม แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมจะเก็บให้ทันนะผมก็คือการอัพดาวนะเพราะว่าเราเนี่ยต้องเล่นการอัพดาวมากๆนะผมการอัพดาวเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้นะผมในการเล่น meta speed นะครับผมเออไม่งั้นเราก็จะโดนแซงนะ ก็ตอนนี้โซนิกผมความเร็วอยู่ที่สามร้อยยี่สิบสี่ซึ่งเราเนี่ยยังกักความเร็วอยู่นะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยได้ของทองความเร็วแค่อันเดียวนะผมจะพยายามหาของทองเพื่อที่จะอัพความเร็วนะผมให้มันทันนะก่อนอื่นนะที่ผมคิดว่าผมจะทำอย่างแรกนะผมจะไม่เอาหมุนเอาเพชรแล้วนะผมจะหมุนเอาแค่ อันนี้นะผมเออผมคิดว่าในการแลกหายนะเนี่ยของโลกหายนะเนี่ยผมแนะนำให้แลกเป็นของทองนะผมแล้วก็ทำทุกชิ้นให้มันเป็นของทองก่อนนะผมเพราะว่าเราเนี่ยจะเร่งหา speed เพื่อที่มาใส่ให้กับโซนิกของเรานะผมเพื่อที่จะทำให้กาโร่ที่จะมาในวันที่สิบหกของเซิร์ฟเวอร์เจ็ดศูนย์เก้าของเราเนี่ยได้เฉิดฉายนะผมเออ ก็ยิ่งได้ของทองเร็วก็จะไม่มีใครสู้เราได้นะผมสำหรับวันนี้นะ <laughs> ไม่ใช่สำหรับในวันข้างหน้านะผมก็ใครที่จะเล่นยาวๆก็รีบหน่อยนะผมเออไม่งั้นเราก็จะโดนแซงนะ แล้วก็วันนี้เนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะผมก็อันนี้นะผมอย่างที่ผมบอกไปนะผมว่ากงล้อของฟูกิเราจะหมุนเอา อันนี้รัวๆเจ็ดครั้งเลยนะผมก็สามวันเราก็จะเปิดได้หนึ่งอันนะผมสำหรับของทองนะแล้วก็ market นะผมผมกดพลังงานไปสาม เก้าสิบสองครั้งนะผมกดกระป๋องม่วงไปสามครั้งแล้วก็กดเงินไปหนึ่งครั้งเพื่อเอา quest แล้วก็กดตัวดำเนี่ยสามครั้งนะผมแล้วก็ตัวดำที่มาวันนี้นะผม ไม่สิวันที่ตัวดำมานะผมเออก็คือของต้นเดือนเนี่ยก็จะมาทุกๆวันที่สามสิบนะผมเออถึงวันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะก็จนกว่าตู้เนี่ยจะออกไปนะผมของตู้ของต้นเดือนจะออกไปนะก็ตัวดำก็จะออกไปพอดีนะส่วนของกลางเดือนเนี่ยจะมาในวันที่สิบสี่นะผมของทุกๆเดือนเลยนะก็มาครั้งละสามสิบหกใบทั้งสองอันเลยนะครับผมเออก็ผมเหลืออีกสองวันนะก็วันนี้เป็นวันที่เก้าก็หมดวันที่สิบเอ็ดนะครับผมเออก็น่าจะทันอยู่แล้วนะครับผมเออตอนนี้เพชรก็ยังเหลือที่ สี่พันสองร้อย นะ แล้วก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่เพิ่งเปิดวันนี้นะก็ยังไม่มีนะผมแต่เป็นเซิร์ฟเวอร์ปัจจุบันที่เปิดอยู่ก็คือเซิร์ฟเวอร์เจ็ดหนึ่งหกเปิดเป็นวันที่สองนะครับผมเออก็ เซิร์ฟเวอร์เจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดเนี่ยจะเปิดในวันที่สิบเอ็ดนะผมหรือว่าวันพรุ่งนี้นั่นเองนะเออก็ใครที่จะไปเล่นเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะเออก็ไปเล่นพรุ่งนี้นะผมเพราะว่าจะเปิดพรุ่งนี้น่าจะเวลาประมาณตีห้านะผมเออของประเทศไทยนะหรือไม่ก็ตีสี่ของไทยนะผมเออก็เปิดประมาณนี้นะก็มาอัปเดต ไอ ดี กันสักหน่อยนะผมก่อนจะที่จะจากลากันไปนะอุ๊ยอย่าลืมอย่าลืมมากดต่อรองราคากิวกันด้วยนะผมอุ๊ยลบสี่ร้อยกดเลยแล้วกันนะครับผมเออเดี๋ยวลืมนะ ก็อุ๊ยเดี๋ยวผมไปกดตอนหนึ่งทุ่มนะเออก็ เผื่อเผื่อมีคนในกิวมากดเพิ่มนะผมก็สำหรับวันนี้นะผมเวลผมก็น่าจะถึงแค่ประมาณห้าสิบเก้านะก็ขึ้นหกสิบไม่ไหวนะผมเออก็ไว้พรุ่งนี้น่าจะขึ้นอยู่แล้วนะแล้วก็พลังนะผมก็อยู่ที่ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสามนะก็พลังผมก็น่าจะตันอยู่แค่นี้นะผมก็สำหรับตัวละครก็ยังเป็นคงใช้เซตเดิมนะครับผมเออซูเปอร์อลอยดาร์กชายฟูบุกิ โซนิกปู่บอมเอ่อ จี โฟร์ แล้วก็โกเฮสึนะผมเพื่อตอนนี้ก็เป็น meta ของกาโร่ ยู อาร์ นะก็ตอนนี้ก็ไม่ต้องเน้นของทำอะไรนะก็ผมก็เน้นแค่กาโร่ ยู อาร์ ตอนกาโร่ ยู อาร์ มาเนี่ยผมคิดว่าผมจะดองกระป๋องม่วงจนถึงที่เราจะได้กาโร่ ยู อาร์ แล้วเราก็จะปั้นกาโร่แบบสุดๆโดยการโดยการที่ตอนนี้เราล็อกกักของทุกอย่างเพื่อที่จะใส่ให้กาโร่แล้วก็โซนิกนะเราจะปั้นแค่สองตัวใน meta ของกาโร่นะผมเออเพราะว่า เซิร์ฟเวอร์นี้ก็เหมือนจะไม่มีใครเอาเอาอันนั้นนะครับผมเออ ไม่มีใครเอานะผมสำหรับเอ่อกระบองเหล็ก ยู อาร์ อุ้ยมีคนนึงนะครับผมเออโอ้โหคนนี้น่ากลัวนะครับเนี่ยเขาเอากระบองเหล็ก ยู อาร์ พาร์ สองซึ่งน่าจะตบทุกคนแล้วก็ไปอยู่ top หนึ่งของเอ่ออันนั้นนะครับผมเออ อุ้ยอยู่ที่สิบสามแล้วครับเนี่ยแสดงว่าพลังน่าจะห่างกันเกินไปนะ ก็ตอนนี้ก็ไม่น่าจะทำอะไรได้นะผมเออตอนนี้ก็อันดับอยู่ที่สี่เฮ้ยอันดับอยู่ที่สามร้อยสี่สิบสี่นะผมเออโอ้โหก็เขาพลังกันล้านสี่แล้วนะเออก็กักตัวไปด้วยนะครับผมเออพันด่านอยู่ที่สี่ร้อยกว่าเลยนะแล้วก็ตัวละครสุดเก่งอยู่ที่สี่ร้อยเจ็ดสิบสามโอ้เวอร์ เวอร์เกินไปแล้วนะครับผมเออ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมเออก็ขอตัวลาไปก่อนสวีดัสสวัสดี ก็โค้ดอยู่ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะไม่ใช่นะอยู่ในคำอธิบายนะครับผมเออ ก็ในวันที่หกก็สิบหกก็รอกาโร่ ยู อาร์ กันเลย มาครับผมก่อนที่จะจากลากันไปเรามาตบคุณรักกันก่อนดีกว่านะผมเออก็น่าจะอ่านชื่อถูกอยู่นะก็ตอนนี้พลังเขาอยู่ที่หนึ่งล้านแล้วผมอยู่ที่ห้าแสนนะเขาอยู่เขามากกว่าผมสองเท่านะผมเออจริงๆต้องถอดให้พลังเท่ากันนะเออเหมือนเมื่อวานนะก็โดนผมตบแน่นอนนะผมสำหรับคุณรักนะผมเออทำไมไม่ชื่อรักกี้ครับเนี่ย เปิดมาก่อนด้วยโซนนี้ของเขาปั่นโอ้โหตายเลยนะแรงไปไหนนะผมเออแน่จริงคุณก็ถอดซูเปอร์อลอยสิครับเออไม่งั้นโดนผมตบแน่นะคุณรัก ถือว่าคลิปนี้ผมอ่อนนี้ก่อนนะผมเออเขามี เอ เอส อาร์ บวกสองตัวเฉยๆนะไม่งั้นผมก็สู้เขาได้นะผมเออ <laughs> ราชาทะเลเขาตีแรงมากนะครับผมเออโอ้โอ้โหเรียบร้อยตาย ฟูบุกิข้างก่อนที่จะเดสมอเร่นะเออก็ คุณรักเขาโหดเกินนะครับผมเออก่อนที่จะจากลากันไปก็ ลาไปก่อนนะเออ ฮะเอออะไรไม่รู้นะเออก็ขอลาไปก่อนนะ สวีดัสสวัสดีมาโดนตบเล่นๆก่อนจบคลิปนิดนึงนะเออ ก็แอดเพื่อนกันมากันได้นะผมขาดคนหนึ่งนะเออ